สวัสดีครับ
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 สวัสดี
สวัสดีครับ
พี่เตี้ยพี่
ครับผม
พี่พี่
ง้วนครับ
พี่ง้วนพี่เตี้ย
สวัสดีครับคุณท็อป
พี่ท็อ
ครับสวัสดี
สวัสดี
ปนะ
ครับ
ครับต้น
ฮะวัน
พี่ท็อป
อ่า
นี้ก็
นะฮะพี่เตี้ย
เตี้ยง้วนชวนคุยนะครับ episode ที่ เก้า ก็กลับมาพูดคุยกับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ก็มา late นิดนึงนะฮะ เนื่องจากสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่บ้านผมค่อนข้างมีปัญหานิดหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะมา อ่า พูดคุยกับทุกๆคนนะครับ อืม ประเด็นของเราก็ดูจากชุดที่เสื้อที่ผมใส่ ผมมีแต่เวอร์ชันนี้นะ พี่ พี่ง้วน
อืม
แน่นอน
อ่า ว่าเวอร์ชันใหม่ยังไม่ได้ออกจากบ้านไปซื้อเลย
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยออกไปซื้อนะฮะ
<laughs>
ไม่คุณก็
อืม
ลองส่งเสียงที่บอกว่าวาลิกอ่ะ ก็เอามาให้ทีมงานนิดนึงนี่ก็เดี๋ยวเขาเอามาให้เองแหละ
ไม่นี่กันนี่ก็ส่งเสียงแล้วนี่ไง ส่งเสียงคุย
ผมเสียง
<laughs>
ไม่บางทีเสียงแบบนี้ไม่ได้ก็ขอแบบตรงๆนี่แหละบอกเออทีมงานใครที่บอกรู้จักวาลิกวาลิกก็ว่ากันไป
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้แยกให้วันนี้เจอเจ้าของวอลเล็ต
ออกไปหมดแล้ว อ๋อ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร เรา เราอุดหนุน เราเอาหนุน อุดหนุนสินค้าไทย ก็จะได้มีตังไป
อืม
ครับ
อัดฉีดนักฟุตบอล ใช่ไหม
อ่า
ครับ
สุดยอด
อืม แน่นอน
สุดยอด
ต้องอย่างนั้น
ครับ ก็ เป็นไปตามคาดนะครับ เข้ารอบ
อะไรอืม
เข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ สำหรับทีมชาติไทยเสมอกับเวียดนาม
อืม
ไปได้ ศูนย์ศูนย์
อืม
เกม เกมในวันนั้น พี่ง้วนครับ เป็นยังไงฮะ ใน ใน ในมุมที่ ที่ ที่ได้ชมเกมในวันนั้น ภาพรวมเป็นยังไง
นานๆจะได้อ่า
เกมแรกหรือเกมสอง
เกมสองดิ
เกมแรกหรือเกม
อ่า
เกมสอง
สอง
เกม
แรกไม่
อ่า
เกม
คุยแล้ว
อ่า
เกมสองเนาะ เกมสองก็ก็ถือว่าอ่าช่วงแรกเราเล่นหลังสี่ก็
อ่า
คิดว่ามันจะอยู่นะแต่ว่าความผิดพลาดเนี่ยมันก็เหมือนเข้าข้างมาด้วย ว่าทางเราพลาดแล้วเขาทำไม่ได้ นะครับแล้วก็พอข้างหลังเนี่ยเล่นไปหลังสามปุ๊บความรู้สึกมันแน่นมากแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้น นะโอกาสที่สวนขึ้นไปแล้วมีโอกาสได้ประตูเนี่ยมันเยอะขึ้นนะคือคือฟุตบอลเนี่ยมันมันมันมีสองศูนย์อยู่ในกระเป๋าอ่ะ มันก็ค่อนข้างจะเล่นง่ายแต่ถ้ามีลูกเดียวมันจะเป็นอีกแบบเนาะ
ใช่ใช่ผมเอาเดี๋ยววันนี้
มันก็เลยทำให้ตัวว่าเกมเราเนี่ย มัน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 ปิดเกมเลยนะพอครึ่งหลังเนี่ยจะเห็นเลยครึ่งแรกครึ่งหลังต่างกันถ้าครึ่งแรกเราโดนก่อนเนี่ยผมว่าเราแย่เหมือนกัน นะ
อืมใช่ครับ
แล้วก็เขาอย่างเขาทำเกมเข้าใส่เราค่อนข้างจะดุแล้วก็เล่นค่อนข้างจะตุกติก นะมันก็กลายเป็นถือว่า มันทำให้เราเนี่ย หงุดหงิดเหมือนกัน นะครับเขารอเราพลาด แต่พอเราพลาดเขาก็ทำไม่ได้เองเนี่ยมันก็เลยกลับไปเป็น
อืม
pressure ให้เขา ครึ่งหลังผมผมมองว่ามาโน่ก็เปลี่ยนเกมไม่ดีนะ
อืม
เอาดอเลาะมาแล้วก็เอากฤษดากาแมแล้วก็ทอมเบียร์มันหลังแน่นเลยครึ่งหลังนี่ปิดเกมเลยพอพอเกมมัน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 เล่นง่ายขึ้นละ นะครับ
อืม นะก็
อืม
ก็ ก็เห็น เห็น ก็เห็นตรงกันเลยนะครับ พี่ ที่ ที่ผมดูอยู่ว่า โอ้โห ตั้งใจดูเลยอะวันนั้นนะ ตั้งใจดูตั้งใจ
เออ
อืม
เชียร์มาก อยู่บ้านพอดีไง
ใช่
เอาพี่เตี้ยก่อน พี่เตี้ย แล้วพี่เตี้ยครับ ในมุมพี่เตี้ยเป็นไงฮะ
ครับ เออผมว่าเรา
เกมวันนั้นยังไง
เราก็มีรอยรอยให้เห็นว่า สิ่งที่เจอกับความปราดเปรียว นะครับแล้วก็
อืม
เรื่องของของการกินบุญเก่าผมย้ำแบบนี้นะผมบอกว่า ชม
<laughs>
แล้วว่าทีมชาติไทยสามารถที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงเลิศได้เนี่ยชมไปแล้ว เด็กๆทุกคนทุ่มเทมากแต่ว่า แผนในอนาคตเนี่ย คือ mission เรายังไม่ยังไม่จบ เพราะฉะนั้นมันจะไปบอกว่าตีอกชกหัวตอนนี้คือโอ้ยดีใจมากเลยนะอะไรนี่
ใช่อีกสองเกม เกือบสุดแล้ว
คือการชนะเวียดนามสำหรับผมนะไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ เรายังมีกินบุญเก่าก็จะเป็นการได้ประตูแรกแบบแบบความผิดพลาดของเขาเอง
อืม
คือถ้านึกย้อนจริงๆถ้าประตูนั้นไม่เกิดขึ้นเนี่ย ผมว่าเกมอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้
อืมใช่ใช่
ในขณะเดียวกัน อนาคตที่จะต้องเจอกับเขาอีกครั้งหนึ่งสองปีเนี่ย มันต้องคิดแล้วล่ะ อุ้ม ไหวไหมเจยังคงมีสภาพคล่องแคล่วแบบนี้หรือเปล่า ธีรศิลป์ยังคงเป็นศูนย์หน้าที่น่ากลัวเหมือนเดิมไหมเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า เวียดนาม ส่วนหนึ่งโอเคแน่นอนว่าเราเรายัดเยียด
เสียง
อา พี่เตี้ยเหมือน mute ไมค์พี่ เดี๋ยวนะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
พี่เตี้ยไม่กดไมค์
เห็นอยู่แต่เสียงนั่นหน่อย
อ่า พี่เตี้ยกด mute ไมค์นะ ต้องให้แกกดเองอะ อืม
ยังยังไม่รู้ไม่
เดี๋ยวๆ ๆ ๆ ๆ
ยังพูดต่ออยู่
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวอ่าน อ่าน อ่าน เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยว ไลน์ ไปบอกแป๊บหนึ่ง ขับรถอยู่นะครับ พี่เตี้ยขับรถอยู่นะ ต้องขอ ต้องขออภัยนิดหนึ่งครับ อา สัญญาณเน็ตค้างไปแล้ว นะครับ อา เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอพี่เตี้ยกลับมาก่อนนะครับ พี่ท็อป เอาผม ผมผมก่อนแล้วกัน
อืม
ผมอยากพูดบ้าง ผมอยากพูดบ้างก่อน เรื่อง เอ๊ะ ผมก็เห็นเหมือนพี่ พี่ง้วนนะครับ ก็คือครึ่งแรกเราโดน เหมือนเราโดนเจาะเยอะว่าเราเล่นหลังสี่ แต่พอครึ่งหลังเนี่ย
อืม
พอปรับเป็นหลัง พอ พอเอาดอเลาะมา พอเขาโยน เขาโยนข้ามไลน์เราตลอดเลยใช่ไหมพี่
สาม
เราก็เลยแบบ อ่ะ ต้องเอาดอเลาะนี่แหละมาเล่นลูกกลางอากาศ
ครับ
มา มาหยุดเขาอะ
ใช่
แล้วก็ แล้ว อ่า ให้กาแมนเล่นเป็น stopper เอ๊ย เล่นเป็น sweeper เนี่ย ผม ว่า เออมัน
last man ใช่ super
มัน มันเป็นตำแหน่งที่ ที่เขา
work work
อ่า เขาโต เขาโตมาด้วยตำแหน่งเนี้ย <chuckles> เออ ๆ ๆ ก็เลย ก็เลยดีขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับเรื่องของมิดฟิลด์ด้วย ก็ ก็ ก็โอเค นะครับ มันก็เลยทำให้ ให้เกมมันดู ดู ดูดีขึ้นกว่าครึ่งแรก
ดูแน่นขึ้นอ่ะแน่นขึ้นแน่นขึ้นช่องว่างน้อยเลยช่องว่าง
อ่าดูเล่นดูแน่นขึ้นนะครับ อาก็ก็ก็ผมถือว่า
เวียดนามแทบไม่มีจังหวะเจาะเลยเนาะ
ก็ ก็ชมทีมงานทุกคนนะครับที่ ที่ปรับเปลี่ยนทันทีทันควันเลยนะครับในช่วงครึ่งเวลาหลัง
อืม
ก็ชมชื่นชมนะครับ
ใช่
ชื่นชมทุกๆท่านนะครับที่
ก็มาโน่แก้เกมดีเอาไงแก้เกมดีอ่ะแก้เกมดีมาก
อาใช่
ครับ
นะครับ
ๆ ๆ อา พี่ท็อปเป็นไงครับ?
เออผมก็ไม่ต่างทุกคนแต่ว่าผมก็เสียวแล้วสิบห้านาทีแรกอ่ะโอ้โห
น่าใช่
อ๋อ
มาทุกมาทุกทิศทางเลยอะ
โอ้ทุกคนนี่แบบขนลุกเลย
คือถ้าโดนไปก่อนนี่
ใช่ขนลุกเลยแหละ
ก็เกมเปลี่ยนเหมือนกันนะแต่
อืม
ครับ
แต่ที่ผมผมคุยผมผมคุยกับต้นบัญชานี่บอกว่าผมผมมองว่างี้ผมมองว่านอกจากทั้งหมดแล้วอ่ะผมว่าทีมชาติไทยชุดนี้ก็แบบว่าเล่นเล่นหวังแชมป์จริงๆก็คือเล่นแบบเล่นตามโค้ชสั่งได้จริงๆอ่ะคือเล่นแบบเป็นวินัยเล่นคือไม่ได้มีใครแบบว่าอยากไป
ถ้าเราเปิดอาจจะโดนอีก ตั้งใจอ่ะ
แหกใช่ตั้งใจพี่ตั้งใจแบบ
ตั้งใจอ่ะตั้งใจแล้วก็มีสมาธิ
อ้าวเราต้องเล่น เราใช่ครับคือไม่มีใครหลุดไม่มีใครหลุดไปเล่นแบบอย่างที่ตัวเองอยากเล่นเลยอะไรเงี้ยผมผมผม
ใช่ใช่ คือทุกคน
ผมผมชมตรงนี้ครับ
วิ่งไล่บอลเสียบอลกลับตำแหน่งอะไรเงี้ยมันมันเป็นอะไร
ครับ
แล้วก็
ที่เราเห็นเห็นความแตกต่างเนาะ
ใช่ครับแล้วอีกนิดนึงก็เสียดายเรื่องแบบเวลาจังหวะสวนอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าแต่เราปรับใจเรื่องของความโหดอีกนิดนึงนะแบบใจเย็นอีกหน่อยนะ
ไม่สุด อ่าไม่สุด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 
อ่าเอาให้สุดแบบแบบ
เราก็เหมือนว่ากลัวลงไม่ทันเหมือนกัน
ถ้าหยุด ใช่คือถ้าเราโต้เราโต้แล้วแบบโต้เลยได้เสียวแล้วผมว่าเวียดนามก็ไม่กล้าลุยเหมือนกันนะไม่กล้าลุยมากหรอกแต่ว่า
ประมาณว่า มีสองมีสาม มันน้อยมากมันน้อยเกินไป
บางทีเราเรารีบเรารีบยิงไปเปล่าผมผมเข้าใจงี้ถูกป่ะพี่งวนบางทีเรายิงเรายิงเรารีบไปอะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่คือไอ้ตัวที่ support เหมือนเกมทั่วๆไปอ่ะเราน้อยอ่ะมันไม่เหมือนเกมอื่นๆที่เราเล่น
อ่าผมคิดอย่างนั้น ใช่พี่
สี่คนห้าคนเป็นทีมมากขึ้นแต่ว่าจังหวะคือสองคนสามคนพอเจได้บอลเจก็ปาไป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 มุ้ยนะฮะสองคนสามคนมันไม่พอหรอกนะครับถ้าเราจะเอาเขา
ใช่ครับ ใช่
อืม
เนี่ยต้องเล่นเป็นทีมนะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันกลัวลงไม่ทัน
เราก็
อา
คือเราเล่นเราเล่นแบบไม่ใช่ธรรมชาติเราด้วยอ่ะเราก็เลยแบบอาจจะเก่งๆเนี่ยผมผมว่าเราเก่งๆ
ไม่ธรรมชาติไม่ธรรมชาติเลย เราก็ต้องขึ้นไม่สุดขึ้นไม่สุด
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ ก็คือพยายามจะไม่เสียประตูเอาง่ายเล่นแบบพยายามไม่
เออ
อืม
เสียประตู
ใช่ตามสั่งอ่ะเราบอกตามตามสั่งอะไร
เออผม
ใช่ตามสั่ง
เออ ผมก็ว่า
นะเล่นแบบ
ก็ว่าเกร็ง
น่าเกลียดนิดนึง
ๆ อะเนาะ อืม
เก่ง
อ่า
อืม ก็
ไม่ธรรมชาติของเรา
อา ไม่ธรรมชาติแล้วก็
แต่ก็ดีแล้วผมว่าเล่นไม่ธรรมชาติเนี่ยแต่เราชนะ <laughs> เราเข้ารอบ
อืม
ไม่พี่โอเค
แต่เราเล่นตาม
เอา
ชนะมันก็โอเคแต่
ธรรมชาติเรา
ใช่
เราก็มามาคุย
perfect ก็ได้
เรามาคุยเรื่องของว่าเฮ้ย
เรา
บางอย่างมัน บางอย่างมัน มัน มัน มันดูแบบ อย่างช่วงครึ่งแรกอะ ผมว่าเลี้ยง พยายามเลี้ยงเยอะไปหน่อย พยายามไม่ ไม่ใช่พยายามเคาะเหมือนที่ตัวเองทำได้อะ พยายามเคาะที่
อ่า
จัง ส สังเกตที่เราเสียจังหวะจากบอลที่เราเลี้ยงเนี่ย โอ้ หลาย หลายคนแล้วกัน ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน ผมว่า
มา
แบบ ว่า ผมว่าทุกคนน่ะ ทุกคนทราบดีว่าแบบบางทีแบบจะพยายามเลี้ยงแล้วโดนตัดได้ไง โอ้โฮเกือบเกือบเหมือนกัน
อืม
เกือบไปเหมือนกัน
เออ
หลาย หลายเม็ดเหมือนกัน
เวียดนามเวียดนามเล่นแรงเวียดนามเล่นแรงบอกได้เลยเล่นหนักเลย
เล่นแรงพี่ เล่นหน้าโมโหอ่ะจริงๆบางทีแล้วก็
เพราะว่า อ่า
ถ้าเราคิดว่าถ้าเป็นนักบอลแล้วคงแบบใช่ครับเราคงแบบ
ถ้าถ้าไม่เป็นพวกซีเนียร์ ยาวคืนอ่ะ
เอาเหมือนกันแหละอันนี้
เอาคืน
ต้องต้องชมเรื่องใจว่าของเรามันค่อนข้างนิ่งเลยเมื่อวานเนี้ย
นิ่ง ต้องถูกต้องมัน
นิ่งจริง
control เกมได้นะเพราะว่านำอยู่สองลูก
มันแต่ผมก็ชอบนะเราเรา win win ugly ไงพี่ผมชอบมากเลยแบบนี้แบบวันไหนที่แบบชนะแบบ
อ่าใช่
แบบไม่ต้องเล่นดีหรอกแต่เอาไม่ได้ก็ก็เอาเลย
สวยงาม ครับ
เอาหวังผลไว้ก่อนเนี่ยเราสบายอยู่แล้ว
ใช่ ดีใช่
คือดีกว่าไปเล่นเน้นเน้นแบบเอาเอาสวยก็แต่ว่า
ก็ ไม่ได้
เน้นเอาสวยแต่โดนเงี้ยมันก็ไม่ไหวอ่ะ
ใช่เอาสวยขอเป็นแมตช์สอง
อา
วันที่ชนะอินโดนีเซีย
เออใช่
จะเห็นว่าถ้าแมตช์แรกเราชนะสองลูกนะแมตช์สองคุณจะเห็นเลยว่าทีมไทยเล่นโคตรสวยผมบอกเลย ผมว่าเชื่อเลยว่า
อืม
อา
ผมเชื่อว่าถ้าอินโดนีเซียเปิดเกมมาเราผมว่าเสร็จไงก็เสร็จ นะครับเขาคงไม่รับตรงสุดท้ายแล้วฟุตบอล
อืม ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าลูกลูกได้เสียมันไม่
อืม
ไม่มีผลอ่ะไม่ไอ้ปกติ away goal มันไม่มีผล
อาใช่
มันต้องใส่กันเต็มที่
อืม
นะผมมองว่ามันใส่เต็มที่อยู่แล้ว นะครับ
อา
แต่แมตช์สองเออแมตช์แรกอุ้มจะไม่ได้ลงนะน่าจะโดนแบน
นะครับ อา แมตช์แรก
อ่า
ไอ้นัดแรก
ทุกคน
ชิง นัดชิงนัดแรกอุ้มแบนสอง
ใช่ครับ
เหลืองพอดี
ใช่ครับใช่
นะครับ
ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในในกรอบ
อ่า มาดูเอส เอ็ม เอสนิดหนึ่งที่ อา ครับ พี่วรวุฒิทักมาครับ สวัสดีครับต้น แล้วก็พี่ ๆ ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็นี่คุณพัฒนเทพ
สวัสดีด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ ๆ ทุกคนจาก เอฟ ซี พี่ต้นนะครับ อันนี้ อันนี้ทีมงานผมเอง
<laughs>
ผม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ จ่าย จ่ายตังค์มา <chuckles> อ่า นี่มีคำถามที่น่าสนใจ คุณมิสเตอร์เอ็ม แฟน แฟนตัวยงเราเลยนะครับ มาทุกครั้งขอบคุณมากนะครับเขาถามว่า
อืม
ถามพี่ง้วนแล้วกัน กวงไห่กับวรชิตใครเก่งกว่ากันครับพี่ง้วน
ครับ อืมคงไห่ก็ได้ลงบ่อยนะแล้วก็เป็นตัวหลัก ของทางเวียดนามนะส่วนวาชิตเองก็ยังเพิ่งมาติดทีมชาติกับพี่ๆในในปีนี้นะครับก็ยัง
ครับ
เอ่อมีศักยภาพ ที่ อ่าไปได้อีกนะครับจะเห็นเลยว่าการจ่ายบอลในช่วงเกมแรกเกมหนึ่งเกมสองของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเด็ดขาดแล้วก็ได้ประตูด้วยนะถือว่าเซตฟุตบอลนี่ก็ ก็ก็ถือว่าไม่แพ้กันแล้วกันนะแต่ก็เอาว่าเรื่องของอายุมากกว่านะครับแล้วก็
ครับ
จังหวะหรือว่าตำแหน่งในการเล่นก็ค่อนข้างจะมีแตกต่างกัน นิดหน่อย
อืม
นะครับนะมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างนิดหน่อยนะครับแต่การจ่ายบอล
ครับ
นะวาชิตมีการจ่ายบอลกวงไห่มีการทะลวงเล่นค่อนข้างจะเล่นตามช่องได้ดีนะวิ่งด้วยตัวเปล่าด้วยแล้วก็ยิงประตูตรงนี้เป็นความแตกต่าง นะครับ
อืม ๆ ก็ ก็อาจจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ในแมตช์ แมตช์ International แล้วกันเนาะ
ประสบการณ์ใช่ใช่ประสบถูกต้องถูกต้อง
ที่กวงไห่เขาจะดูเหนือกว่าอาที่เขาจะดูเหนือกว่า
วายเขาดูเหนือกว่านะครับ
อืม นะฮะ แต่ก็อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะพี่ง้วน ที่พี่เตี้ยเขา raise ประเด็นนี้ไว้ก็คือ
ครับ
คือเวียดนามชุดเนี้ย อ่ะ พี่เตี้ยกลับมาละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาพี่เตี้ยเข้ามาก่อน
อืม
พี่เตี้ยเขาบอกว่าเนี่ย เวียดนามชุดเนี้ยดูแล้วเฉลี่ยแล้วอายุไม่เยอะเลยนะครับ
ใช่
อืม
ครับ
ผิดกับ ผิดกับ ผิดกับไทยเนี่ยที่ที่ที่อายุ
คืออย่างนี้ก่อน ที่ที่ผมขออนุญาตขออนุญาตต่อประเด็นที่ที่หลุดไปเพราะว่าเออพอดี
ครับ อ่าได้ได้ได้
คุณเป็ดเชิญยิ้มเขาโทรมาหาผม
ครับผม ครับ ครับ พี่ พี่เป็ดจะเข้ามาด้วยไหมฮะ
สายสายเลยหลุด
อ่า
ไม่ไม่คุณเป็ดเชิญยิ้มโทรมาเพราะว่ามีมีปัญหาเรื่องของการส่งน้ำปลาร้าไปที่บรูไน
<laughs>
อ๋อ
หายไม่ทันเลยเหรอ หายไม่ทันเลยฮะ
เออประมาณนั้นเพราะว่า
ปลาร้าเชิญยิ้ม
ฟาอีกเอ่อฟาอีกหลานของเอ่อกษัตริย์
โอ้โหนักบอลนักเตะใหม่
ของบรูไนเนี่ย นักเตะใหม่ของผมเนี่ยก็เลยจะติดต่อเรื่องของการส่งปลาร้าเชิญยิ้มไปที่บรูไน
โอ้โหสุดยอด สุดยอด
อาๆ
ครับ
ๆ ๆ
อันนี้ tie-in ล้วนๆอันนี้ tie-in ล้วนๆพูดนะฮะเอ่อประเด็นอย่างนี้ก่อน
โอ้โห โอ้โห
แน่นอนว่าผมเชื่อผมยังเชื่อมั่นว่าการเจออินโดนีเซียอาจจะมีเกมยากบ้างเพราะมันเป็นนัดชิงชนะเลิศถูกไหมแต่ขณะ
ใช่
ครับ
เดียวกัน การที่เรากินบุญเก่าผมย้ำแบบนี้นะฮะ กินบุญเก่าเพราะว่าการมีเจมีอุ้มเนี่ยมันยกระดับทีมมีมุ้ยเนี่ยมันยกระดับทีมอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า
อืม
เราได้แชมป์ ปีนี้อีกสองปีข้างหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าเวียดนามจะกลับมาในอีกแบบหนึ่ง
อืม
อืม
นั้นนาทีนี้ เขาเก่งมากนะเขาเก่งระดับหนึ่งใช่ครับไม่ได้เก่งมากเก่ง
อืม
ระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าใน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 ยะของผมเนี่ย ผมมองถึงเรื่องของการของการพัฒนาต่อว่าเราจะทำยังไงกับอีกสองปีข้างหน้า